สวัสดีค่ะพบกับสาวบุรีรัมย์อีกแล้วนะคะ วันนี้สาวบุรีรัมย์จะพาไปตกปลาในน้ำแข็งอีกแล้วค่ะ จะพาลูกๆไปตกปลานะคะ แล้วก็จะทำอะไรกินกันเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้สาวบุรีรัมย์จะได้ปลาหรือเปล่านะคะ แล้วสาวบุรีรัมย์จะได้อะไรมาให้เพื่อนๆได้กินกันด้วยกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาตกปลาอีกแล้วค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวเดิน ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ชื่อแม่น้ำนะคะ 100 เมตรค่ะ เดินไป 100 เมตรไม่ไกลมาก นี่เขาจะเขียนบรรยายถึง ไหน เอ้ยค่ะคันแชฮอยค่ะ อันนี้คือ เขาจะบรรยายถึงเรื่องราวของเกี่ยวกับไฟไหม้นะคะ
เห็นแม่น้ำไหมคะไกลมาก พามาดูบรรยากาศสวยๆนะคะ
เขาจะเตรียมเขา แม่น้ำนี่เขาจะมีไม้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ
Där har du björkkött. Här klyver du ved. Jag lägger veden här. Sen har du någonting att slå med.
อ๋อ
Annan sån här.
อ๋อ
Prova om det går. En större sån här bara.
อืม ที่นี่
Sådär.
อ๋อ ที่นี่เขาเตรียมไว้ให้ทุกอย่างนะคะ ดีมากเลยค่ะ อยากได้ไม้เล็กไม้ใหญ่
Ja, vänta, jag låter borra för du ser, han ser inte allt. Det ser okej ut, men. Ja, snyggt där.
ปิกนิกนะคะ
Här,
มิเกนอินตะโกโซลองนะ
Mikael, låt mig gå först.
นางจะมาเล่นนะคะ มิเกนปาปาโซปาปาสโก go first
Ta på de här, Mikael, och de här ska du använda. Dra igen dragkedjan.
ต้องรอให้ พ่อลงไปดูน้ำก่อนนะคะ ว่ามันแข็งไหม เราไม่มั่นใจค่ะ
Mamma, gå till pappa och filma.
กำลังดังไฟนะคะ เดี๋ยวจะไปดูปลานะคะเขาตกได้ค่ะ มาม่าเดินลงได้เลยไหมเนี่ย กลัวน้ำแข็งค่ะ เอ้ยเขาคงครับ
Jag kan filma.
อ่ะ ไป ธรรมดานะ
Bara fiskar då. Oj, där var det lapp. Ja, filma. Nästa gång så ska du få se filma kroken.
นี่ค่ะอุปกรณ์การตกนะคะจะมีอย่างเงี้ยค่ะที่ตกปลา อันนี้สาววิรัมจะลองทำดูนะคะว่า จะได้หรือเปล่า
Vänta lite. Vänta, håll still. Titta lite.
Men gud, varför lägger du inte den där bara?
Ja, där, där.
ยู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 นี่
Vänta. Nej! Du kände den?
มาเร็วได้แล้วเร็วเร็วเร็ว เร็ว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 ได้เหมือนกัน
Åh, mamma, mamma! Oj, titta, två stycken bettar också. Mamma bettar samtidigt.
เดี๋ยว
Går bra med fiskar.
เราได้แล้ว
Vem är störst? Vilken är störst?
Min. Ja, min är störst.
โอ้ยเบตันใหญ่กว่า
Ja, lite grann.
Min ser mer gammal ut.
Grattis Bettan! Grattis mamma!
Ta bort den nu.
ทำบาปลงแล้วค่ะหนึ่งตัว
Min var mörk min var. Min var jättemörk pappa.
Ska du ta den? <laughs>
Rasist. Pappa, min var jättemörk.
เดี๋ยวให้เขาเอาถอดออกให้นะคะ
Ja.
Det är lite guldig.
Ja.
Mikael, vill du testa?
Tror du också?
Närmare. Och sen, nej, ner lite grann. Och sen dra upp fort.
Sen hålla samma ställe.
ปลาที่เราตก ได้เราก็จะปล่อยลงไปนะ
Men den ska inte vara här pappa.
คะสักพักหนึ่ง
Det är mamma.
แต่ว่าเราจะไม่ไปไกลนะคะ สวยงามมาก เพราะว่าน้ำแข็งมันไม่ค่อยดีค่ะ
Vill du fiska mera?
ให้ปะปะคันฟิสกะ
Två. Okej.
มาลุ้นดูว่าลูกชายจะได้ไหม
Oj, fan.
โอ้ได้อีกแล้ว ดูค่ะเพื่อน
Jag vill säga stora, men jag vet inte vart de finns.
ไม่มีปลาตัวใหญ่เลยนะคะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเรามาตกเอาสนุกค่ะ
Nej, inte så. Du är...
บรรยากาศดีมากค่ะ ดูค่ะ ดูพระอาทิตย์นะคะ ดูค่ะ ได้แล้วเหรอ
Ah, lossnade.
เอา พามาดูบรรยากาศรอบๆที่สวยงามค่ะ เด็กๆก็สนุกนะคะ อยู่บ้านก็เล่นแต่เกมนะคะ ดูแต่ทีวี พามาแบบ ในป่าบ้างมาตกปลาบ้างนะคะ เด็กๆจะได้ รู้สึกแข็งแรงรู้สึกดี
Kan.
Jag tror att du fick min fisk.
ได้อีกแล้วค่ะ
Jag tror att du fick min fisk. Det var en fisk som jag ville.
Ja, jag tycker mycket, det är bra, nappar bra här.
Okej, jag kör ett hål här.
Ja, gör det. Det är smart.
พนักงานทำหลุมค่ะ
Nej, nej, nej.
โอ้ย ได้แล้วค่ะ ลูกชายได้แล้ว
Pappa, kan du ta bort?
เอาไปหาป๊าป๊า ให้ป๊าป๊าออกให้
Mera sånt.
โอ้ เก่งจังเลย
Ja. Så, fortsätt.
เก่งจังเลยครับผม จริงๆแล้วปลาที่เราได้นะคะ มันตัวเล็กนี้เรามาตกสนุกสนานเฉยๆค่ะ เราก็จะปล่อยมันลงคืนนะคะ คืนสู่น้ำค่ะนั่นนะคะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว หายไปแล้ว
Jag fipplar här.
Ja.
ค่ะ อันนี้เราก็จะหย่อนลงไปเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ยังไม่ตายนะคะ เพื่อนๆดูค่ะ จะให้ดูค่ะ หย่อนลงไปค่ะ ไปแล้วค่ะ อีกหนึ่งตัว
Lek.
Vad säger du?
Mamma leker med fiskar.
Ja, hon släpper tillbaka.
Jag vet, men det är lek.
Jag ska locka hit.
เราไม่ได้แข่งขันนะคะ วันนี้เราตกเอาสนุก เราก็ไม่ต้องให้มันตายนะคะ ก็คือ เราปล่อยลงคืนนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ดูค่ะ ไปแล้วค่ะ
Här, kom hit.
อุ้ย
Titta här nu. Här är det abborre.
ได้อีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทำอะไรกินกันนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าสาววิลัมได้อะไรมาให้เพื่อนๆได้กินค่ะ หาแนวกินมาสู่พี่น้องอีกแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ไฟที่เราติดไว้ไม่ใช่ว่าดับแล้วหรอ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราได้อะไรมา สู่พี่น้องกินกัน จ้า เดี๋ยวไปเมืองจ้า มาค่ะ มากินด้วยกันค่ะ ได้ลูกชิ้นปิ้งๆมาฝากพี่น้อง แต่ลมมันแห้ง ลมมันแห้งพี่น้องเลยบ่อยากถ่ายหลายนะ นี่แหละได้นี่แหละมาสู่พี่น้องกิน ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สาววิลัมเด้อจ้าจะได้มีเหตุกำลังใจในการ เฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อ